สวัสดีครับชาว YouTube ครับเคยไหมครับว่าเรามีหมาใหม่มาเนี่ยครับแล้วหมาเก่าที่บ้านเราเนี่ย ถ้าโชคดีนะครับเขาก็อยู่กับน้องตัวใหม่ได้เลยวันนี้ครับเราจะมีวิธีการทำให้น้องหมานะครับยอมรับหมาใหม่ที่เราเลือกเข้ามาครับสิ่งแรกที่เราต้องดูนะครับก็คือดูหมาตัวเก่าของเราก่อนครับว่ามีนิสัยยังไงครับถ้าโชคดีเขาก็อยู่กับน้องเขาได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับแต่ถ้าเราไม่เคยฝึกเขาเขาไม่เคยยอมรับเจ้าของนะครับเราก็ต้องดูครับว่าเราจะทำยังไงให้เขากลับมายอมรับเจ้าของครับวิธีง่ายที่สุดนะครับลองเดิน leader walk ดูครับยอมรับเจ้าของแล้วเราจะเอาลูกปอมครับที่เป็นตัวใหม่เนี่ยเข้ามาครับ อ้าวว่าไงกัน อะไรก็ตามนะครับที่น้องหมาลาบราดอร์นะครับเริ่มยอมรับเจ้าของนะครับเราจะสามารถควบคุมจังหวะในการที่ทำให้น้องหมาเขายอมรับหมาใหม่ให้ได้นะครับหมาใหม่จะติดตามชมพร้อมกันครับไปยังไหนไหน Let's ไป Let's go เดี๋ยวผมลองดูนะพี่นะ ถ้าสมมติว่าเขาเข้ามา ผมเดินกลับเข้ามาแล้วเขาห่าวให้พี่พูดแค่นี้ ไม่นั่งก้นถึงพื้นพี่ชมเป็นเสียงสองเก่งมาก
โอเค
เนี่ย
ไม่
นั่ง ว่าเขาเป็นเจ้าของห้องอ่ะ นั่นแหละผมถามแค่นะครับ
<laughs> ก็คิดว่าเขาคงคิดว่าเขาเป็นเจ้าของห้องเนี่ยแหละขนาดจะเดินเข้าไปในกรงเขาเนี่ยเขายังไม่ค่อยยอมเลย โวยวาย
พี่ดึงโฟกัสเขาถ้าน้องหมามีโฟกัสกับพี่ฝึกทุกวันมีโฟกัสแล้วก็เริ่มชินกับการมีโฟกัสกับพี่ครับมันกลายเป็นว่าเวลาพี่มาปุ๊บมันจะมองหน้าอย่างเดียวเขากลับ แล้วก็พี่มาหยุดระหว่างไอ้เก้าอี้นี่ไอ้โต๊ะนี่ก็ได้ปุ๊บหยุดปุ๊บแล้วพี่ก็ให้น้องหมาครับอยู่ซ้ายมือไม่ล้ำหน้าแล้วแล้วพี่ห้ามสั่งอะไรเลยนะเราจะดูว่าภายพอพี่หยุดปุ๊บเนี่ยภายในหนึ่งนาทีเขารู้สึกปลอดภัยหรือเป็น defense ไหมถ้าเขารู้สึกปลอดภัยปุ๊บเขาจะนั่งหรือหมอบเองครับนะครับ
นั่งนั่ง นั่ง
ไม่สั่งไม่สั่งไม่สั่งเลยไม่สั่งเลย พี่ไม่ต้องสั่งอะไรเลยอ่ะถามว่าอย่างที่บอกคือไม่สั่งอะไรเลยเพราะว่าหนึ่งเราต้องการให้เขามีการ standby ด้วยใช่หน้าบ้านนะอ่ะใช่แล้วก็หย่อนถูก
ทำด้วยตัวเองโอเค
โอเคใช่แล้วก็หย่อนถูกร้อยเปอร์เซ็นต์พี่หยุดปุ๊บหยุดปุ๊บแล้วดึงซ้ายดึงซ้ายให้อยู่ซ้าย ดึงซ้ายพี่ต้องหนังซ้ายอีกนิดนึงพี่ดึงเลยไม่ทันไม่ทันน้องหมา ครึ่งก้าว ล้ำหน้าเห็นไหมล้ำหน้าไปเท้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่หยุดปุ๊บไอ้นานะต้องอยู่ตรงนี้ใช่ใช่ดึงรอไว้ถูก ใช่แล้วรอหนึ่งนาทีถ้าเขารู้สึกว่าเขาโดน control แน่ๆครับเขาจะนั่งหรือหมอบเอง พี่สังเกตหูเห็นไหมนี่หูอยู่ข้างคอ เห็นไหมคืออยู่ตรงนี้ ถูกแล้วพี่หย่อนเลยหย่อนเลยนั่งหรือหมอบได้หมดโอเค ไม่ต้องสั่งอะไรนะพี่นะห้ามสั่งเด็ดขาดเลยนะ วัดความไว้ใจเราจะไม่สั่งอะไรทั้งนั้น เนี่ยพอผมหลบฝั่งขวาพี่ปุ๊บสิ่งที่นานะก็คือมันหายไปไหนวะ พอมันไม่ไว้ใจปุ๊บมันจะลุกครับขึ้นมา standby
อืม
อ่าแต่ถ้าผมออกจากระยะ แล้วเขารู้สึกปลอดภัยเดี๋ยวเขาต้องนั่งหรือหมอบเองนี่ไง
อืม
ทำเสร็จปุ๊บก็คือจบหยุดเลยปุ๊บแล้วหยุดดีๆหยุดดีๆปุ๊บถูกนี่ไง eye contact พี่ลองเรียกนานะแล้วพี่ก็จับตัวเขาหน่อยเหมือนชมครับแล้วก็เอาสายออก พี่ทำเฉยๆนะมั่นใจ confidence ไว้มันไม่เห่าไม่ต้องไปคุยอะไรกับมัน
ไม่นั่ง ไม่ นั่ง
เก่งมากถูกครับ
เก่งมาก
ผมถือว่ายังสื่อสารกันได้นะแต่หูไม่ได้เห็นหูไหมเดี๋ยวหูมาด้านหน้า
นั่ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห รุนแรงเกินเหตุว่าต้องทำยังไง
Good girl เก่งมากลูก เขาให้อีกไหม
อ่ะครับ โอเคนะเพราะตอนนี้มันมีอาการหายใจแรงมันเริ่มคิด เนี่ยหายใจแรงละอาการเครียดผมเรียกเครียดในทางบวกแต่ส่วนไอ้นี้ต่างหากโอ้โห เหมือนรู้งานอะ อยู่เฉยๆอุตส่าห์แบบไม่กระตุ้นไม่อะไรเลยนะ
เก่งมาก เก่งมาก
เพราะจริงๆมันพยายามชิงจังหวะแรกพี่เหมือนกันพี่สังเกตนะมันไปดมเนเน่ตอนที่พี่ไม่ได้บอกนานะเลย
คือเสร็จจากนานะตัวเปียกนานะไม่ แม่สั่งแล้วเหรอ
ดังนะครับแล้วมุดมันดมๆอยู่สักประมาณสักสิบวิพี่ก็ดึงนานะกลับมาพ่อแล้วก็นั่งใหม่แล้วก็วนอยู่อย่างนี้
โอเค
หรือยิ่งไปเข้าสังคมอ่ะมันก็ไม่เอาเพราะว่าหมาแต่ละตัวมันบุคลิกไม่เท่ากันนะครับ
อืม
คือเราเราถ้าสมมติว่าจะเป็นผมอ่ะถ้าสมมติว่ามันไม่ได้เหมือนแบบแรงเนี่ย ก็ให้ให้ดูว่ามันเข้ากับหมาเรายังไงแค่นั้นเองพี่
อืม นี่ห่วงแต่ของกินอย่างเดียว
ใช่แต่ว่าเขาก็จะจะรู้สึกดีว่าเอ๊ะมีเจ้าตัวนี้มาถึงได้กิน
เล่นเบา
ให้น้องอยู่ด้วยเก่งมากเก่งมากไม่ได้มีแบบว่ามีขนมกำลังชมอยู่ว่าหนูทำเก่งมากลูก
เก่งมากนะเก่งมากเก่ง
คือลูกเออเล่นกับน้องเบาๆดีมากลูกเก่งครับ
มาก
ครับ พอมันหยุดพี่ชมเก่งมากอ่า
เก่งมากเก่งมากนะเก่งมาก
สุดเลยอ่ะอันนี้ต้องบอกว่าต้องยกความดีความชอบให้เนเน่สมมติว่านานะครับเขาเริ่มลดการป้องกันของเขาตัวเขาลงอ่ะเขาจะยอมให้เนเน่ดมบ้างแต่ไม่ใช่ดันน้อง เพราะถ้าไปห้ามมันหมดเลยปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าน้องอ่ะเป็นตัวที่แบบจะทำให้แม่ดุ
อืม
เยอะไปก็ไม่ได้ครับน้อยไปก็ไม่ดีครับ เห็นไหม
เก่งมาก
ใช่ ดันไม่อะไรละเนี่ยแล้วน้องก็กล้าดมมากขึ้นนะแสดงว่ามันก็ไม่ได้กลัวเจ้านี่แล้วมันก็รู้สึกว่าเจ้านั่นปลอดภัย
อืม
เน่มันบนบอกเองว่านานะเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
อืมนอนด้วยกันได้แล้ว
เขาไม่เก่งใช่เขาไม่เก่งเขาไม่กลัวเขาไม่ต้องแบบทำตัวสั่นแล้ว เห็นไหมดมหน้าดมตากันเองด้วยครับ แล้วก็หางกระโบกโบกทั้งคู่ก็แปลว่าอารมณ์ดีทั้งคู่ เห็นไหมเนี่ย
น่ารักลูกเก่งมากเลยลูก มามีรอ moment แบบนี้อยู่ลูก
รู้กันไหมเนี่ย จะรู้กันไหมเนี่ยพวกตัวเองเนี่ย